โอ้โหคึกคักจังเลยนะครับตรงนี้ โอ้ ทางนั้นก็ ลังมาเรื่อยๆ อ๋อติปังมากเลยครับ นี่เนาะการท่องเที่ยวประเทศไทยถือว่าปังมากเลย เพราะว่ามีหลายคนมาคอมเมนต์ที่ตอนผมไปถ่ายใน เครื่องบินลงมานะครับก็บอก นักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยเยอะมากเนาะ จริงๆครับมาดูในเมืองนี่ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกับพ่อบ้าน วันนี้ผมก็อยู่ที่ แยกไอ้ ถนนราชดำริตรงศาล ท้าวพระพรหมเอราวัณนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งกันนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาไหว้มาบูชาศาล ท้าวพระพรหมเอราวัณนะครับตรงแยก ราชประสงค์นะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับเด้อ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ ไอ้ตรงสกายวอล์ก นะครับสกายวอล์ก ไปสยามเนาะไปทางนู้นก็ไปสยามพารากอน ไปทางนี้ก็ไป สถานี BTS ชิดลม นี่ครับ จุดเด่น ตรงศาล ท้าวพระพรหมเอราวัณ แยกถนนราชดำริหรือแยกราชประสงค์ ราชประสงค์นะครับ โอ้โหครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาไหว้มากราบไหว้บูชา ศาลนี้เยอะมากเลยครับนี่เนาะ โอ้โหนู่น ตรงนี้เยอะเลยครับ ดูครับประเทศไทยเนาะ นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวมาชม สิ่งที่ผมไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้เลยครับ หลายปีก่อนผมก็เคยมากราบไหว้นะครับ แต่ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ดูครับปีนี้ ดูภาพที่เห็นเลยครับ ดูนักท่องเที่ยว นะครับ ดูบรรยากาศ นี่เลยนะครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับ ดู นี่นะครับ นักท่องเที่ยวเดินโอ้ยเต็มสกายวอล์กเลย นี่นะครับนี่ อันนี้ผมยืนอยู่ข้างบนเนาะผมไม่ได้ลงไปข้างล่างดู เยอะมากๆมาเป็นทัวร์ นักท่องเที่ยว นี่นะครับ จะให้ดูใกล้ๆ ท้าวมหาพรหมเอราวัณนะครับ นี่เลยครับ โอ้โหคึกคักจังเลยนะครับตรงนี้ โอ้ ทางนั้นก็ ลังมาเรื่อยๆ ติปังมากเลยครับ นี่เนาะการท่องเที่ยวประเทศไทยถือว่าปังมากเลย เพราะว่ามีหลายคนมาคอมเมนต์ที่ตอนผมไปถ่ายใน เครื่องบินลงมานะครับก็บอก นักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยเยอะมากเนาะ จริงๆครับมาดูในเมืองดิครับเนี่ย มาดูในเมืองครับโอ้โหเยอะเลย เนาะ โอ้ แค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ แค่จุดนี้ไม่นับที่อื่นอีก เนาะ โอ้โหดู เต็มสะพานเลยนะครับเต็มไอ้สกายวอล์กเลย ครับตรงนี้จะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ ฝั่งโน้นจะไปฝั่งไอคอนสยาม คนแน่นแบบนี้ทุกวันนะครับเพราะ ว่าผมขับรถผ่านทุกวันเนาะ คนแน่นทุกวันเลย คือแบบโอ้ยมีหยังเป็นมีหยังที่แบบ คนหลาย ดู ชาวต่างชาตินะครับ มาเห็นก็ถ่ายรูปกัน ตรงนี้จะเป็นแยก ราชประสงค์ ราชดำริ แยก ราชประสงค์นะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็น เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ นี่นะครับฝั่งนี้จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ โอ้ เพราะว่าแถวนี้มีสะพาน แถวนี้จะมีไอ้สกายวอล์ก เดินเชื่อม เข้าห้างต่างๆเนาะ เดินเชื่อมเข้าห้างต่างๆเลยพี่น้องนี่ เบิ่ง ตรงนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ บ่หลายปานใดเนาะ นี่อันนี้ก็ยัง เนี่ยรอคิวเอ้ยรอรถเนาะ รอข้ามถนน เพื่อสิมา ไหว้ตรงศาลพี่น้อง เมืองเนี่ยฮะในเมืองกรุงเทพส่วนหลายตอนกลางเว้นหรือกลางคืนกับ ชาวต่างชาตินี่นักท่องเที่ยวเนาะหลาย อันนี้แหละผมก็อยากพามาให้เบิ่งความปังความ มีหยังเพิ่นว่า นักท่องเที่ยวเขามา เที่ยวประเทศไทยหลายเนาะนี่เห็นบ่ โอ้ย นี่ครับเนาะ แยกนี่คึกคักขนาดเลย ป่ะ เดี๋ยวผมสิพาเดินไปเบิ่งทางนั้นเนาะ ว่านักท่องเที่ยวสิมาหลายแท้บ่ ตามที่ผมเห็นนี่ โอ้ย ลงจากรถไฟฟ้ามาเนาะ หลายแฮง เพราะว่าแถวนี้เป็นห้างสรรพสินค้าเปิดใหม่นี่พี่น้อง เบิ่งดีกว่า โอ้ ดูเนาะ เห็นบ่ เขาเจ้าหลั่งไปอันหม่องศาลนะพี่น้อง มีแต่นักท่องเที่ยว ก็เดินลงมาแต่รถ BTS เนาะ ข้างบนข้างล่างในตึก สุดยอดเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ยิ่งเบิ่งในอันแถวหน้าห้างเนาะ อันนี้นี่ใส่ในสกายวอล์กนี่ โอ้ย แฮงหลาย หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มาดีกว่า เดินยั้วเยียะเลยเนาะ อ๋อ ติ นี่เนาะ เขาเจ้าเดินลงมาตั้งแต่รถไอ้ไฟฟ้า BTS โอ้ พี่น้อง เดินไปทางอันศาลนี่ ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณเนาะ แยกราชประสงค์ไป เดินไปทางเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ทางสยามพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าถ้าไปทางนั้นก็ห้างสรรพสินค้าหลาย โอเคเนาะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเซ็นทรัลชิดลมเนาะ ตอนนี้มาถึงที่หน้าเซ็นทรัลชิดลมนะครับ เดินมาถึงนี่แล้วเนาะ โอเค โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ มีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์เข้ามา เว้ามาคุยกันได้เนาะพี่น้อง นี่แหละคือผมอยากสิพามาให้เบิ่งว่าประเทศไทยเขาเจ้านักท่องเที่ยวมาหลายเนาะ คือหลายแฮงที่จุดที่ข้อยเห็นนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย